หลวงปู่แก้วนี่ของจริงให้ท่านผู้ชมชม เนี่ย หลวงปู่แก้ววัดเครือวันท่านผู้ชมภาพขยายท่านผู้ชม ภาพขยายมาให้ท่านผู้ชมชมนี่หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม เนี่ยทองเก่าท่านผู้ชม คาบกุคาบอะไรเป็นหินนะท่านผู้ชมร้อยกว่าปี นี่ของจริงให้ท่านผู้ชมชม นี่สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งหลังแบบท่านผู้ชม ภาพขยายท่านผู้ชมเนี่ยเอาของจริงมาให้ท่านผู้ชมชม เนี่ยของแท้นะผู้ชมนี่ นี่เอาของแท้มาให้ท่านผู้ชม เนื้อยุ่ยยุ่ยยี่ไม่ใช่นะผู้ชมพระช่างมาใหม่ พระได้อายุกลายเป็นหินนะผู้ชม เข้า แขนซ้ายจะต่ำกว่าแขนขวา ท่านผู้ชมเนี่ยทำเด็กน้อย สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชมนี่ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สาย Jamlong Long สนใจติดต่อได้ท่านผู้ชมไม่ผิดหวังท่านผู้ชม เนี่ยของแท้ให้